สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดี FC สู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้สิมาเปรียบเทียบกันระหว่างข้าวที่ข้อยตัดใบเนาะ กับนาเขาเจ้าที่บ่ได้ตัดเนาะ แล้วกะกับข้าวที่ฉีดยาฆ่าหญ้ากับนาที่บ่ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะพี่น้อง แตกต่างกันแนวใดมาเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือนาเขาเนาะพี่น้อง นี่นาเขา อันนี้เขียวๆ นี่แม่นนาบ่าวดอนเนาะพี่น้อง เบิ่งติ ถ้าข้อยบ่ตัดมันก็จะเป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง ใบมันก็จะไหม้แนวนี้เนาะ เพราะว่าเพลี้ยกระโดดมันลงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แดงเบิด เหลืองเบิดท่งพี่น้องเอ้ย บ่อนใดไหม้แฮงก็จนมันสิล้มเนาะพี่น้อง แต่ว่าดีแต่ว่าข้อยได้ตัดสินใจแบบแก้ไขทันเนาะพี่น้อง ก็ขอบใจพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะที่แนะนำมาพี่น้องเอ้ย ให้ตัดใบเนาะ นี่ก็ตัดได้ 10 วันแล้วเนาะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยไปได้ 2 มื้อละ 2 มื้อ 3 มื้อเนาะ มันก็กำลังกินปุ๋ยเนาะพี่น้อง เริ่มงามขึ้นมา เริ่มเขียวขึ้นกว่าเก่าเนาะ นี่เนาะพี่น้อง เบิ่งติ แดงเบิดนาเขาพี่น้อง โอ้ แดงเบิดท่งเลย หญ้าก็หลายเนาะพี่น้อง นี่เขาบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า หญ้าก็หลายเนาะ นี่คือนาข้อยเนาะพี่น้อง กำลังเขียวเนาะ อันนี้ไฮ่นี้บ่อยากงามปานใดเนาะพี่น้อง มันอยู่ปลายนา นี่กำลังเขียว หญ้าก็บ่มีเนาะพี่น้อง หญ้าบ่มีพอดี แต่ว่าถ้าเฮ็ดตามเพิ่นนี่บ่ผิดหวังแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคือข้อยเว้าแต่ตอนทำอิดหั้นแหละ ปีนี้ฮะ เว้าตั้งแต่ช่วงหว่านข้าวเนาะ ว่าข้อยสิเฮ็ดตามทางพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ ศึกษาแบบการเฮ็ดนา ศึกษาข้อมูลเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดตามเพิ่นหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า โอ้ ปีนี้ถือว่าคักพี่น้อง ข้าวงามเกินคาดเนาะ อันนี้คือนาเขาเจ้าพี่น้องเนาะ หญ้าบางทีหญ้า โอ้ หญ้าก็บ่อึดพี่น้อง โอ้ หญ้าขึ้นเต็มเนาะ โอ้ แดงแตกต่างกันเนาะ อันนี้ก็จะนาข้อย อันนี้นาเขาเจ้าเนาะ ที่เขาบ่ได้ตัดใบ เขาบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า ถือว่าได้ผลเกินคาดพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่ามันสิงามปานนี้เนาะ เพลี้ยกะหนีเนาะพี่น้อง กะมีอยู่แต่มันกะบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ มันกะบ่หลายคือจั่งซี้นี่ โอ้ เบิ่งติ แบบมันแตกต่างกันหั้นนะพี่น้องเนาะ แตกต่างกันแฮง เบิ่งติ โอ้ โอ้ คักอีหลีพี่น้อง เฮ็ดตามเพิ่นนี่บ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องเนาะ กะ ผู้ใดที่ยังลังเลก็เฮ็ดโลดเนาะพี่น้อง เฮ็ดตามแบบ เฮ็ดตามพี่น้องทางฝั่งไทยหั้นแหละ บ่ต้องย้านข้าวมันเสียเนาะ คือเฮาตัดใบนี่ ส่วนหลายบ้านเฮาบ่ค่อยตัดเนาะพี่น้อง เขาจะแบบ เขาบ่หาญตัดหั้นนะเนาะ ย้านมันตาย ย้านมันบ่ป่งอิหยังหั้นนะเนาะ สมมุติว่าข้าวงามๆ เพราะว่ามาตัดใบหั้นนะ นี่แตกต่างกันหลายพี่น้อง หญ้าก็มีพอดีเนาะ นาข้อยปีนี้สมบูรณ์ดีๆ พี่น้อง อันนี้ทันได้กินปุ๋ยปานใดเด้อนี่ คันว่าอันนั้นหว่านปุ๋ยไปได้ 7 มื้อ โอ้ย ยังเขียว เขียวจนแหล่พุ้นแหละเนาะพี่น้อง ใบมันก็บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย พอดีพองามเนาะ แบบใบตัวใดที่เพลี้ยมันกิน กินมันเหลืองมันไหม้หั้นนะ มันก็ได้ถิ่มเลยเนาะ แบบเฮาตัดถิ่มเนี่ยว่าซะ แล้วก็มันก็ใบใหม่มันก็ป่งขึ้นมาเนาะ ก็มีแต่ใบแบบ ใบบ่มีอันนี้หั้นนะ บ่เหลืองเนาะ มีแต่ใบงามๆ พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ คักเนาะพี่น้อง อันนี้ซุมนี้บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ ไฮ่ซุมนี้ แต่ว่ามันมีผัก มันมีอิหยังหญ้าอันนี้เนาะ ผักกระหยอกผักกระแยงขึ้นมา นี่คือไฮ่ฉีดยาฆ่าหญ้านี่บ่มีพอดีพี่น้องเนาะ บ่มีหญ้าพอดีเนาะ ไฮ่หนองนี่ถือว่าเต็มรูปแบบ พอจะว่าไร่เกือบคู่ไฮ่เนาะพี่น้อง บ่มีไฮ่ใดเสียเลยเนาะพี่น้อง ปีกายนี่ โอ้ คือไฮ่โน่นแนวนี้ หญ้าเต็มเนาะพี่น้อง หญ้ากับข้าวเต็มเลย ไฮ่นี่ก็บ่อนใดแบบเป็นลุ่มน้ำแน่ก็หญ้าก็บ่ขึ้น แต่ว่าบ่อนนี้มันจะขึ้นเนาะ ปีกายหั่น หญ้าเต็ม คือแถวนี้มันบ่อยู่น้ำนี่ ไฮ่จูนี่บ่อยู่น้ำเบิดนี่ กับไฮ่แถวข้างนี่ ปีกายนี่ โอ้ย บ่ได้พอดีพี่น้องเอ้ย หญ้าขึ้นเต็มเนาะ หญ้าขึ้นเต็มเบิด ปีนี้ โอ้ย หญ้าบ่มีพอดี หญ้าบ่มีพอดี นี่ เห็นบ่ บ่มีหญ้าพอดีเนาะ นี่พี่น้อง นี่มันกำลังเขียวพี่น้องเอ้ย ใกล้สิสมบูรณ์แล้วแหละ พอใบที่มันถืกเพลี้ยกิน เฮาก็ตัดถิ่มเนาะพี่น้อง ถ้าเฮามาตัด เฮาใส่ปุ๋ยมันก็เขียวขึ้นมาอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่ามัน เพื่อมันสิเขียวหั้นนะ มันก็เปลืองปุ๋ยเปลืองหยังเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาตัดถิ่มแล้วก็ใส่ปุ๋ยบัดนี้ โอ้ ใบใหม่ป่งขึ้นมา งามคัก เปรียบเทียบกันก็ โอ้ ต่างกันหลายเนาะพี่น้อง นาที่ <coughs> บ่ได้ตัดใบกับตัด แล้วก็กับฉีดยาฆ่าหญ้ากับบ่ฉีดเนาะ ดีแต่ว่าเอาทันเนาะพี่น้อง คันเอาบ่ทันนี่แม่นเหลืองคือนาท่งนั้นแหละ แต่ว่าตัดสินใจเด็ดขาดแล้วก็ตัดเบิดท่งเลย <laughs> ยังอยู่เนาะ ยังซุมอยู่เทิงหั่น ก็มันก็บ่อยากงามคือตัวตัดเนาะ ยังประมาณ 5-6 ไฮ่นี่แหละ ไฮ่น้อยๆ เขียวงามเลยเนาะพี่น้อง คักหลาย คักหลาย ปีนี้ก็มีกำลังใจเนาะ ในการเฮ็ดนา เห็นข้าวงามก็คือจะว่าม่วน <laughs> ก็ปีนี้งัวก็เฮาได้ป้องกันด้วยฮั้วไฟฟ้าเนาะพี่น้อง งัวจะบ่ได้เข้ามากิน แต่ละมื้องัวเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย กินนาท่งนี้เนาะ เพราะว่าเขาเฮ็ดเขาบ่ได้มาเผา มันกินนาท่งนี้ เพราะว่าอันนี้เด้ ว่าแล้วก็มาอยู่งัวพุ้น เห็นบ่ งัวเขาเจ้าแล้วนะพี่น้องเนาะ มันลงมา เขาปล่อยเนาะ ก็ลงมากินข้าว ในข้าวเขาแถวนี้ ซุมใดเพลี้ยบ่กินมันก็งามแน่พี่น้อง หัดมีหญ้าเนาะ หญ้าก็จังซี่ แต่แถวน่ะ โอ้ เพลี้ยลงสนั่น แต่ว่าข้อยเอาทันเนาะพี่น้อง <laughs> ดีแต่ข้อยเอาทัน ถ้ามันปะ ปล่อยปะแบบบ่แก้ไขกัน ก็แม่นถิ่มไปซื่อๆแน่เนาะพี่น้อง ผลผลิตมันสิได้ต่ำลงหั้นแหละ ข้าวงามๆ เพราะว่าเพลี้ยลงเนาะ เพลี้ยลง ส่วนหลายบ้านเฮาเขาบ่ค่อยป้องกัน เขาบ่ค่อยหาวิธีมาป้องกันเนาะพี่น้อง ก็คือยาก็บ่ฉีดซ้ำนะ เขาบ่อยากฉีดยาซ้ำเนาะพี่น้อง ขนาดยาเขายังบ่อยากฉีดเลยนะ เขาย้อนเขาสิไปตัดใบพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องตัดใบเขายังบ่ตัดแหล้ว นี่เขตนี้มีแต่ข้อยเจ้าแรกเจ้าเดียวแล้วเด้ ตัดใบ เจ้าแรกเจ้าเดียวเนาะ แถวนั้นบ่มี แถวนี้บ่มีไผเฮ็ด บ่มีไผกล้าตัด ก็ถ้าเบิ่งผลผลิตเนาะพี่น้อง ว่ามันสิได้หลายกว่าปีกายบ่ ปีกายนี่ได้ 40 สอบเนาะพี่น้อง คือปีกายแถวนี้ แถวโน่นจังซี่นี่ บ่ได้เนาะ ก็คือหญ้าขึ้นเบิดพี่น้อง เห็นบ่ มันบ่ได้อยู่น้ำเลยนี่ หญ้านี่ขึ้นเต็มเบิด คือไฮ่นี่แฮงบ่ได้พอดี นี่เฮาฉีดยาฆ่าหญ้าเห็นบ่ มันบ่ได้มีหญ้าเนาะพี่น้อง แถวโน้นนี่ ปีกายนี่หญ้าเต็ม ปีนี้ถือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์เกือบคู่ไฮ่ <laughs> นี่ อันนี้คือตัดเนาะ ตัดใบเบิด ตัดใบ ตัวนี้บ่ได้ตัดพี่น้อง สามไฮ่นี่บ่ได้ตัด เพราะว่ามันบ่อยู่น้ำเนาะพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ตัด ย้านหญ้ามันขึ้นเนาะ ย้านหญ้ามันขึ้น มันบ่อยู่น้ำ มันบ่มีน้ำก็เลยบ่ตัด อีกอย่างหนึ่ง อันนั้นเพลี้ย เพลี้ยมันบ่ได้กินนะแถวนี้ มันกินแต่แถวนั้นเนาะ มันกินแต่แถวลุ่มพู้นแหละ มันลามมาจากนาเขานั่นแหละพี่น้องเนาะ ทีแรกมันลงนาเขาก่อน แล้วก็ลามมานาข้อยเนาะ แต่ว่าเขาบ่ได้ป้องกันอิหยังเลย ก็คือเห็นนั่นแหละ แต่ว่าบ่าวดอน อันจักตัดใบแล้วก็ฉีดยานำเนาะพี่น้อง ฉีดยาป้องกันนำ เขียวเบิด คักๆ ถือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์ปีนี้เนาะ มีแต่ระมัดระวังเนาะบาดนี้พี่น้อง เบิ่งว่าเพลี้ยมันลงบ่เนาะ แต่ว่าไฮ่นี่มาตลอดพี่น้อง ฉีดยาบางอันนี้ก็ยังมาอยู่ แบบสงสัยมันบินมาจับไม้บ่จักเพลี้ยนี่ นี่ไฮ่นี่อยากมีเป็นจุ่มดอก นี่มันมักมีแถวนี้ แถวนี้แหละ ไม่ใช่ หั่นเด้ หั่นเด้ บินปานยุงเลย นี่ก็บ่หลายปานใดพี่น้อง นี่แหละ มีแถวนี้ นี่เด้ๆ บ่อนมันเป็นจุ่มนี่แถวนี้แหละ ไฮ่นี่ แต่ว่าข้าวมันเขียวบ่เนี่ยนี่ มันเขียวมันยังอ่อนเลยมากิน ก็ฝากเนาะ บัดหามีพี่น้อง อันนั้นคนลาวที่ว่าเฮ็ดนานำกันหั้นนะ ที่ว่าอยากตัดใบข้าวตัดโลดเนาะ ถือว่าตัดโลด ข้อยลองละ ข้อยลองแล้วถือว่าคักพี่น้องเอ้ย ถือว่าข้อยเปิดฉากลองก่อนหมู่แหละแถวนี้ ถือว่าได้ผลดี บ่ตาย บ่ตาย บ่อิหยังเนาะพี่น้อง มีแต่งามขึ้นกว่าเก่า เห็นบ่ ข้าวก็ออกสม่ำเสมอเลยเนาะ ข้าวก็บ่หนาจนเกินไป เห็นบ่ แล้วออกฮวงมา เขาก็ว่ามันสิได้น้ำหนักเนาะ เพราะว่าใบเลี้ยงมันบ่หลายหั้นนะ ถ้าเฮาบ่ตัด คือจั่งซี้นี่ ใบเลี้ยงมันหลายเนาะ แบบใบคือจั่งซี้นะ เหลืองๆ จั่งซี้ มันก็กินปุ๋ยคือกันแหละนี่ นี่เนาะ ก็คือเฮาตัดมันถิ่มซะ บ่ให้มันกินปุ๋ยเนาะ ให้มันกินแต่ใบนี่แหละ ใบสำคัญคือใบกลางเนาะ ใบที่มันสิออกฮวงหั้นแหละ มันก็ได้กินปุ๋ยแบบเต็มที่เนาะ ถ้าใบหลายมันก็แย่งอาหารกันว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ถ้าหว่านปุ๋ยแล้วจัก 7 มื้อก่อน ว่ามันสิอันนั้นส่ำใดเนาะ สิงามส่ำใดพี่น้อง ไป พ้อกัน EP หน้า